มันตึกตึกตักตักสั่งมาตำใจคักแท้นอนางเอ๋ยเคยเป็นคนเฉยเมยมาละถือใจเสยเมื่อได้พบเจ้า คนคืออายทรงโจรแต่ใจอ่อนโยนขอวอนนอนเว้า อยากได้เจ้าเป็นแฟนจับมือควงแขนคือทรงสิเข้าท่า เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงแนวเพลงอินดี้ หมดทั้งใจที่มียกให้คนดีพร้อมนามสกุล ลุ้นว่าเธอสิมักคักหรือเธอบ่มักฮักพร้อมใบสมัครคักทั้งใจบ่คักลุ้น ฝากเพลงนี้ให้ลมโชยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต เปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บ่สิดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่นางสักมาอายสิหามันให้พอ ให้พอใจเจ้า ฝากคำฮักให้ลอยลมล่องไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเด้อล่ะว่าทุกคำที่เขียนมาจากทุกความรู้สึกขอสารภาพให้เธอได้รู้หัวใจดวงนี้มันมีแต่อยู่ แน่ เด้อน้อง นางเอ๋ย
สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะเพลงวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย นั่นก็คือ คุณครูแน็กนั่นเองนะคะคุณครูแน็กบางคนก็อาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเคยเป็นครูประจำชั้นฝั่งปกตินะคะ นี้ก็ให้เกียรติคุณครูมาร่วม ร้องเพลงนะคะ เพลงวันนี้ก็คือเพลงนางเอ๋ยคุณครูแน็กร้องเพลงเพราะไหมคะ ต้องเพราะแน่นอนนะคะ มีดีกรีเลยนะคะ เป็นนักร้องของวงโบชมพูนะคะ เป็นวงของคุณครู นะคะ ที่คุณครูแต่ละท่านมาร่วมบรรเลงเพลงพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ เราไปดูกันนะคะว่าคุณครูจะสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูใหม่อีกเช่นเคยนะคะ นี่เป็นวิดีโอการสอนออนไลน์ รายวิชา ดนตรีนาฏศิลป์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องราวที่เกี่ยวกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีไทยกันค่ะ เรามาดูความหมายกันเลยนะคะ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ดนตรีเป็นสิ่งสำคัญในการเรียน หรือฝึกหัดเล่นดนตรีไทยค่ะ ซึ่งเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีเปรียบเสมือนภาษาของดนตรี หากเราอ่านหรือเขียนภาษาดนตรีได้ถูกต้องอย่างคล่องแคล่วแล้ว เราก็จะสามารถเรียนและเล่นเครื่องดนตรีได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยค่ะ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีไทย จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อด้วยกันค่ะ คือ 1. โน้ตดนตรีไทย 2. การแบ่งห้องเพลง 3. การแบ่งจังหวะ เรามาดูที่หัวข้อที่ 1 กันเลยค่ะ หัวข้อแรกนะคะนักเรียน โน้ตดนตรีไทย จะมีทั้งหมด 7 ตัวโน้ตด้วยกันค่ะ คือตัวที่ 1 เลยค่ะ เสียงที่ 1 เสียงโด เสียงที่ 2 คือเสียงเร เสียงที่ 3 มี 4 ฟา เสียงที่ 5 ซอน เสียงที่ 6 ลา และเสียงที่ 7 ที เราจะใช้อักษรภาษาไทยนะคะ แทนตัวโน้ตต่างๆ ดังนี้ค่ะ เสียงโด เราจะแทนด้วยอักษรดอเด็ก เสียงเร เราจะแทนด้วยตัวอักษรรอเรือ เสียงมี เราจะแทนด้วยตัวอักษรมอม้า เสียงฟา เราจะแทนด้วยตัวอักษรฟอฟัน เสียงซอน เราจะแทนด้วยตัวอักษรซอโซ่ เสียงลา เราจะแทนด้วยตัวอักษรลอลิง และเสียงที เราจะแทนด้วยตัวอักษรทอทหารนั่นเอง จากที่คุณครูนะคะ ได้เคยสอนนักเรียนหลายๆคน ส่วนใหญ่แล้วก็จะสับสนระหว่างตัวเรกับตัวลานะคะนักเรียน ก็คือตัวเรก็จะจำไว้ว่าเป็นรอเรือนะคะ ต้องกระดกลิ้นด้วยค่ะ ส่วนลาก็คือลอลิงนะคะ ต่อไปคือสัญลักษณ์ที่กำหนดเสียงต่ำเสียงสูงนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าที่อักษรภาษาไทยหรือสัญลักษณ์ทางดนตรีไทยเนี่ย ถ้ามีจุดอยู่ด้านบนตัวอักษร ตรงนี้จะแทนด้วยระดับที่มีเสียงสูงนะคะ ส่วนถ้ามีจุดด้านล่างตัวอักษรนะคะ ก็จะแทนด้วยเสียงต่ำค่ะ หัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ ก็คือการแบ่งห้องเพลง การบันทึกโน้ตเพลงไทยจะบันทึกเป็นบรรทัด และในแต่ละบรรทัดจะมีการแบ่งห้องเพลงออกเป็น 8 ห้องเพลงค่ะ บรรทัดที่ใช้สำหรับบันทึกเพลงนะคะ ห้องเพลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ คือแถวหนึ่งก็จะมี 8 ช่องนะคะ แล้วแต่เพลงถ้าเป็นเพลงยาวก็จะมีหลายบรรทัด แต่ถ้าเป็นเพลงสั้นๆก็อาจจะมีสัก 3-4 บรรทัดค่ะ เราลองมานับดูนะคะ แถวนอนก่อนนะคะ มี 8 ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 แถวตั้งนะคะ แนวตั้งนะคะ ก็จะมี 3 นะคะ 1 2 3 หัวข้อถัดไปเลยค่ะ การแบ่งจังหวะใน 1 ห้องนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมหนึ่งจะมีการแบ่งจังหวะออกเป็น 4 จังหวะนะสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจังหวะก็คือขีดนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าใน 1 ห้องเนี่ยจะมีอยู่ 4 ขีด ก็จะแทนด้วยจังหวะ 1 2 3 4 เวลาที่นักเรียนนับนะคะ นักเรียนก็จะนับ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูบรรทัดที่2นะจะสังเกตว่าคุณครูได้ใส่ตัวโน้ตลงไปด้วยนะคะ จังหวะแรกของการอ่านโน้ตดนตรีไทยเนี่ยจะอยู่ที่จังหวะที่ 4 นะคะ ซึ่งจะอ่านแตกต่างจากโน้ตดนตรีสากล คือโน้ตดนตรีสากลถ้ามาตัวแรกก็คือเป็นจังหวะแรกนะคะ ทีนี้เรามาลองดูกัน คุณครูจะลองนับให้ฟังนะคะ เอาห้องแรกก่อน 1 2 3 โด นะคะ ทีนี้คุณครูจะต่อห้องแรกกับห้องที่2นะคะ 1 2 3 โด เร เร สังเกตไหมคะว่าตัวโดจะลากเพิ่มมาอีก 2 จังหวะ ทีนี้ 3 ห้องค่ะ 1 2 3 โด เร เร มี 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 ถ้านักเรียนอยากลองอ่านพร้อมกับคุณครูก็ได้เลยนะคะ เราลองอ่านไปพร้อมๆกัน ทีนี้ 4 ห้อง 1 2 3 โด เร เร มี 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 ฟา 4 ห้องแล้ว ทีนี้เราลองร้องทั้ง 8 ห้องเลยนะคะ ลองดูไปพร้อมๆกัน 1 2 3 โด เร เร มี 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 ฟา โซ โซ ลา ลา ล ทีทีทีโด ลองฝึกฝนกันดูนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านโน้ตดนตรีนะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อ เมื่อกี้นี้เรียงเสียงใช่ไหมคะ ไล่ระดับเสียง ทีนี้ ข้ามขั้นบ้าง ซ้ำกันบ้างนะ เรามาดูข้อ 1 ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองอ่านก่อน ให้เวลา 5 วินาที หมดเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ก็จะเป็น โด เร มี ฟา ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ ให้เวลา 5 วินาที เฉลยค่ะ ก็เป็น เร มี ฟา ซอน ข้อที่ 3 เลยค่ะ 5 วินาที เฉลยค่ะ เป็น มี ฟา ซอน ลา ต่อไปข้อที่ 4 เลยค่ะ 5 วินาที เฉลยค่ะ ฟา ซอน ลา ที ทีนี้มาข้อที่ 5 แล้ว ข้างล่างยากขึ้นแล้ว ให้เวลา 5 วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ เริ่ม เฉลยค่ะ เป็น มี ซอน ฟา เล มีจุดด้านบนก็คือ โน้ตตัวสูงนะคะ ต่อมาข้อที่ 6 5 วินาทีเริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย อ่านเป็นโด ที ลา ซอน อันนี้เป็นขาลงนะ นักเรียนจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ นักเรียนคุ้นเคยแต่ขาขึ้นนะคะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ 5 วินาทีเริ่ม เฉลยค่ะ เป็น เร ลา ฟา ซอน นะคะ ต่อมาข้อที่ 8 ค่ะ สุดท้ายและ 5 วิเริ่ม หมดเวลาค่ะ เฉลย ก็จะเป็น ซอน ซอน ฟา เล ทีนี้นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูไม่ได้อ่านอย่างเดียว คุณครูใส่ทำนองเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้จะช่วยเป็นการฝึกทำให้เรารู้จักท่วงทำนองได้มากขึ้นค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเรียนเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์โน้ตดนตรีไทยนะคะ ครูใหม่ก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจบ้างนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูได้ค่ะ ครูมีแบบทดสอบอย่างง่ายๆนะคะ ให้เข้าไปทำโดยการสแกน QR code ค่ะ แล้วเข้าไปทำแบบทดสอบได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเรามาลองลุ้นกันดูซิว่าอาทิตย์หน้าคุณครูจะร้องเพลงอะไรนะคะ หรืออาจจะให้นักเรียนร้องเพลงก็เป็นได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ